ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน หรือแม้กระทั่งเรากำลังนอนหลับอยู่ เราต้องใช้ไฟฟ้ากันตลอดเวลา ไฟฟ้าจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของทุกคนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในเมืองที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือชีวิตชุมชน ทั่วทั้งภูมิภาค บางคนอาจจะคิดว่าพลังงานไฟฟ้าใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด อาจพูดได้ว่าไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่เปิดแอร์หรือพัดลม จึงทำให้พลังงานไฟฟ้าที่มีอยู่ ไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้าของทุกบ้าน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลไฟฟ้าทั่วทั้งประเทศ ได้สรุปสถิติความต้องการใช้ไฟฟ้าของคนไทย ว่ามีความต้องการใช้ไฟฟ้าเท่ากับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เมกะวัตต์ มากกว่ากำลังของการจำหน่ายไฟฟ้าที่มีแค่ หนึ่งหมื่นแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และด้วยเหตุนี้ ครอบครัวข่าวสามทีวี สามร้อยหกสิบ องศา ได้เห็นถึงความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า จึงได้ร่วมกับพันธมิตรอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพลังงานที่สำคัญ ไปพร้อมๆกับการให้ความรู้ความเข้าใจในการผลิตกระแสไฟฟ้า จึงได้จัดกิจกรรม เปิดโลกไฟฟ้าคู่ชุมชนกับกฟผ.เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในการผลิตกระแสไฟฟ้า แหล่งไฟฟ้าขนาดใหญ่ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนรัชประภา เขื่อนภูมิพล การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แม่เมาะ ซึ่งมีดารารักโลกทางช่องสามและแฟนข่าวกว่าร้อยชีวิตมาร่วมกิจกรรม
ก็สิ่งหนึ่งที่เราได้คือเราก็จะได้เห็นความสำคัญของกระแสไฟฟ้ามากขึ้นว่าจริงๆแล้วเขาใช้พลังน้ำมากขนาดไหนในการที่จะผลิตออกมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับแล้วมันจะกลายเป็นแบบพลังมหาศาลได้ ต้องช่วยกันครับจุดเล็กๆจะกลายเป็นจุดใหญ่และจะดีขึ้นมากครับ
ถือได้ว่ากิจกรรม โครงการเปิดโลกไฟฟ้าคู่ชุมชนกับกฟผ.ช่วยทำให้แฟนข่าวและดารารักโลกได้เรียนรู้การใช้ชีวิตที่อยู่กับการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยการร่วมใจกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพราะถ้าเราใช้ไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าแล้ว โลกของเราก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมค่ะ